สวัสดีครับผม NJ Studio Official วันนี้คือเกม Off the Road ตอนที่ 21 โกดังหล่อเท่ part ที่ 1 นี่ไง โอเคมาแล้ว มาแล้ว โกดัง หล่อเท่ นี่ ตั้งชื่อโกดังว่าโกดังหล่อเท่เนี่ย ใครมันตั้งชื่อวะ มี8 part นี่ในตอน part เนี้ย โกดังหล่อเท่เนี่ย นี่ไง อยู่นี่ นี่ไง วันนี้จะ ทำอะไรมั่งอ่ะ1 mission แล้ว โอเค mission แรก โอเค นี่ไง นี่ไง โกดังหล่อเท่ นี่ไง ตอนที่ 21 ตอนโกดังหล่อเท่ นี่ไง โกดังหล่อเท่ มีหลายโต๊ะ มีหลาย part โอ้โห เดี๋ยวก่อนเนี่ย นี่ไง กูก็ไม่ว่ายังไงเลยเนี่ย ก็ไม่เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยฮะ เนี่ย ไง ทำให้ครบ โอ้โหรถไหม้รถไหม้ โอ้โห แม่งเอ้ย แทงสตาร์ โอเค ระวังตัวแตกนะ โอเค ปีนกัน ปีนกันปีนกันปีนกัน โอ้โห เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์คาเชคานคาเชคานลงนั่งมันออกมาหมด ลงนั่งมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย โอ้ยเช สุดยอด โอ้โห บัว challenge ไม่ได้นะ สุดยอดเมาคลีเลยเนี่ยอย่างนั้นเนี่ย ทำภารกิจของโกดังหล่อที่เนี่ย นี่ไง โกดังหล่อที่ มีหนึ่งตอนทีเดียวเลย ทำหนึ่งตอนทีเดียวเลยเพราะอะไรอ่ะ จะได้ขึ้นตอนใหม่อ่ะ โกดังหล่อเท่ไม่มี มีคลิปเดียวแน่นอนเลย นี่ไง นี่ไง โอเค มาแล้ว นี่ไง โอเค โอเคครับ โอเคครับโอเคครับ ภารกิจครับเครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบิน โห แน่ไง มาแล้ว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 โกดังหล่อเท่ โอ้โห โอเค ตอนที่22ตอนหน้าโกดังหล่อเท่ตรงหิมะอ๋อ โกดังสุดยอดตรงหิมะเนี่ย ที่นี่โกดังหล่อเท่เนี่ย หล่อเท่มันคือ ภาษาวัยรุ่นน่ะ เนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค โอเคครับกำลังจะลงจอดแล้ว ลงจอดแล้ว โอเค แล้วคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ